สิบ หัวข้อพัฒนาตัวเองสำหรับคนที่กำลังหมดไฟ คุณรู้สึกหมดไฟกับงานบ้างไหม ตื่นมาก็แค่อยากให้วันนั้น ผ่านไปเร็วๆ คลิปนี้ จะช่วยคุณดึงพลังในตัวกลับมา ด้วย สิบ หัวข้อการพัฒนาตัวเอง ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นแนวทางจริง ที่คนทำงานนำไปใช้ได้ทันที ใครที่กำลังรู้สึกว่า แค่อยู่ให้รอดวันต่อวันก็เหนื่อยแล้ว คลิปนี้คือพื้นที่ปลอดภัย ที่คุณจะได้เติมแรงบันดาลใจกลับคืนมา มาเริ่มกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชีวิตแบบ สมาร์ท เป้าหมายที่ดีไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ แต่ต้องชัดเจน วัดผลได้ และมี deadline เช่นแทนที่จะบอกว่า อยากเก่งภาษาอังกฤษ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันต้องเรียนจบคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐาน ให้ได้ภายใน สาม เดือน แล้วลงมือทำเลย สอง ค้นหาเหตุผลทำไม ของตัวเอง เบื้องหลังแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ คือเหตุผลที่ชัดเจน เช่นถ้าคุณอยากเลื่อนตำแหน่ง เพื่อมีรายได้ที่มากขึ้น เพราะอยากให้พ่อแม่สบายขึ้น ลูกๆได้เรียนโรงเรียนดี ดี อยู่ดีกินดีมากขึ้น นั่นคือพลังที่จะทำให้คุณไม่หยุดพัฒนา แม้วันที่ท้อแท้ สาม ทบทวนเป้าหมายเป็นประจำ ตั้งเวลาเดือนละครั้ง หรือทุกสัปดาห์ มานั่งดูว่า เป้าหมายที่ตั้งไว้ ไปถึงไหนแล้ว เหมือนเป็นการเตือนตัวเองให้ไม่หลุดเส้นทาง สี่ วางแผนเล็กๆทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องพัฒนาแบบก้าวกระโดดทุกวัน แค่ทำอะไรเล็กๆให้ดีขึ้นในแต่ละวัน เช่นอ่านหนังสือสิบหน้า เรียนรู้ทักษะใหม่ วันละสิบนาที ห้า สร้างแรงบันดาลใจรอบตัว ติดโพสต์อิท คำคม แรงบันดาลใจไว้หน้าคอมพิวเตอร์ หรือฟัง Podcast ที่ช่วยเติมพลังใจในตอนเช้า เช่นฟังเรื่องราว ของคนที่เคยล้มเหลว แล้วกลับมายิ่งใหญ่ได้ หก เลือกอยู่กับคนที่มีไฟ พลังบวกเป็นเรื่องที่ติดต่อจากกันได้ ลองสังเกตดูว่า เวลาคุณอยู่กับใคร แล้วคุณรู้สึกมีกำลังใจ อยากพัฒนาตัวเอง แล้วพาตัวเอง ไปอยู่ในแวดวงแบบนั้น ให้บ่อยขึ้น เจ็ด เขียนบันทึกความก้าวหน้า การเห็นพัฒนาการของตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย จะช่วยให้คุณรู้สึกภูมิใจ และมีแรงก้าวต่อ เช่นเขียนว่าวันนี้ได้กล้าพูดในที่ประชุม หรือเรียนรู้การใช้ เอ ไอ ฟังก์ชันใหม่ แปด พักอย่างตั้งใจ การพักไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือการชาร์จพลังงาน ของกายและใจ คนทำงานหลายคน หมดไฟ เพราะไม่รู้จักหยุด ลองจัดวันพักให้ตัวเอง แบบไม่รู้สึกผิด แล้วคุณจะกลับมาสดชื่นกว่าเดิม เก้า อย่าเทียบตัวเองกับคนอื่น เส้นทางชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่น มาบั่นทอนตัวเอง แต่ให้ใช้มันเป็น แรงบันดาลใจแทน เช่นเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ ถ้าไม่ยอมแพ้ และเมื่อมันถึงเวลาของมัน สิบ ฉลองความสำเร็จเล็กๆ ไม่ต้องรอ จนถึงเป้าหมายใหญ่ ลองให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำอะไรได้ดี เช่นจบโปรเจกต์ยากๆ ก็ให้เวลากับตัวเอง ดูหนังเรื่องโปรดสักเรื่องหนึ่ง หรือซื้อของขวัญเล็กๆ ที่เคยอยากได้ เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือ สิบ หัวข้อ ที่จะช่วยให้คนทำงานแบบคุณ มีกำลังใจ มีทิศทาง และไม่หลงทาง ในการพัฒนาตัวเอง จำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เกิดจากก้าวใหญ่เสมอไป แต่เกิดจากก้าวเล็กๆที่คุณเลือกเดินทุกวัน ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้ ลองพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยค่ะ ว่า ข้อไหนที่คุณจะเริ่มทำในสัปดาห์นี้ แล้วแท็กเพื่อน ที่คุณอยากให้มีไฟ ในการพัฒนาตัวเองกลับมาอีกครั้งด้วย และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิป แนวพัฒนาตัวเองดีๆ แบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ